ชิมนะครับ อือหือ รสชาติกลมกล่อมมาก สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาบเองนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ นี่เป็นการมากระบี่ในรอบ สามสี่ ปีก็ว่าได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับ ไปดูกันนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เด็ดมากเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับทุกคน โอเคครับ ไปกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่แล้วนะครับ เรากำลังจะไป อ่าวนางนะครับ เพราะว่าผมพักที่นั่นนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นที่ กระบี่นะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเมืองกระบี่เลยนะฮะนี่ กระบี่นะครับ ผมเคยมากระบี่แล้วแหละประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อ่าวนางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะไม่ทันพระอาทิตย์ตกแน่เลยเพราะตอนนี้มันมันมืดแล้วนะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ที่กระบี่ เงียบเหงามากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมถามเพื่อนผมว่ากระบี่เป็นไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าโหช่วงนี้แบบ
In six hundred meters,
เงียบ มากยิ่งที่อ่าวนางนะ
turn left.
คือร้านนี่คือปิด ปิดกระหน่ำเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูแล้วนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็อยากเห็นกับตาของตัวเองเหมือนกันว่าปิดขนาดไหนเงียบขนาดไหนนะฮะเราไปเจอกันที่ก็ที่อ่าวนางเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกนะครับเออสี่แยกนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะไปอ่าวนางเราจะไปทางฝั่งนู้นนะฮะ ตรงโน้น นี่น่าจะเป็นสี่แยกใหญ่เลยนะครับ สี่แยกอ่าวนางหรือเปล่า เนี่ยแต่ว่าดูรถรถเยอะมากเลยนะ น่าจะคึกคักน่าดูที่อ่าวนางนะฮะ เออ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นเลยนะครับ คือน่าจะค่ำเลยแหละ เพราะว่าผมอยากให้ถึงที่นู่นประมาณสักพระอาทิตย์ตกพอดีแต่ตอนนี้ก็คือ หกโมงเลยนะ คงไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาถึงอ่าวนางแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับนี่ตรงนี้คือ อ่าวนางนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะฮะ ตามผมมานะฮะ เดี๋ยวผมขอ ข้ามถนนก่อนนะ นี่ฮะบรรยากาศ อ่าวนางนะครับ นี่คืออ่าวนางนะ เออเป็นหาด หาดหาดอ่าวนางเลยแหละ เดี๋ยวเราจะข้าม ถนนแล้วก็ไปบนชายหาดเลยนะฮะ ไปดู บรรยากาศตอนชายหาดว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ จะข้ามถนนมาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเป็น อ่า walkway นะครับ สามารถเดินไปเล่นได้นะฮะ นี่นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่อ่าวนาง นี่ครับ โอ้ คนน้อยนะ นี่ฮะ นี่ตอนเย็นๆครับ ที่อ่าวนาง คนก็ คนก็น้อยนะ มีมีคนมาเล่นเซิร์ฟด้วย เอ่อ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะ ผมจะเช่า เอ่อ จะซื้อแพ็กเกจไปเที่ยว ไปเที่ยว one day trip นะ มาดูกันว่า นี่มีคนเล่นเซิร์ฟด้วย นี่นะฮะ มันก็จะค่ำแล้วนะ ก็ คนไม่เยอะนะ คือก็ บางตามากเลยเพราะโควิด นี่ฮะ ลมเย็นสบายเลยนะครับ ที่ หน้าตรงนู้นน่าจะเป็น ไร่เลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่นะครับ อ่าวนาง ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วครับ แต่ว่ายังสว่างอยู่นะครับ นี่ด้านหลังผมก็เป็นบรรยากาศนะครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยนะฮะ นี่ก็มาเดินชิลๆนะครับ ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมากระบี่นะครับ ผมแนะนำให้มาตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคนบางตามาก คือถ้าใครชอบ privacy ก็มาได้นะครับ นี่ด้านหลังผม ดู บางตาแล้วก็ผมให้ดูฝั่งนี้มั่ง เนี่ยมีคน เล่นเซิร์ฟนะครับ เออแล้วก็มีคนวิ่ง วิ่งจ็อกกิ้งบนชายหาดด้วยนะฮะ ด้านหลังผม เออ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเดิน ไปเดินตลาดนัดกลางคืนหรือว่าไปดูบรรยากาศกลางคืนนะครับ ว่ามันคึกคักหรือเปล่านะครับไปกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เดินนะครับ หรือว่าสามารถเดินเล่นได้เลยนะครับ มีร้านค้าเปิดนะครับ มีบางร้านปิดเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ย คนไม่เยอะนะ คนบางตาเลยแหละ ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะครับ ทุกคนเห็นป่าวว่ามันเงียบมากเลยนะ เนี่ย ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูประมาณสัก สองสามทุ่มนะครับ ว่าจะมีคนเดินหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อยากเดินนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็คือผมข้ามถนนมาแล้วนะ มาฝั่ง มาฝั่งเดินเอ่อถนนคนเดิน ดูดิ คนน้อยมาก แทบจะไม่มีคนเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห มีปิดหลายร้านเหมือนกันนะครับ นี่ฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับทุกคน ที่อ่าวนาง นี่ครับก็จะมีร้าน ขายของ ของชำร่วย นี่ครับ ไม่มีคนเดินเลยนะ เออ นี่ฮะ นี่ก็ค่ำแล้วนะ เบอร์เกอร์คิงก็ปิดแล้วนะครับ โหเงียบมากเลย ขายได้ไหมครับ ไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทให้พี่
ตายนั่งทั้งวัน สุดๆเลย
เงียบเงียบกริบเลยนะครับ นี่มีร้านหลายร้านปิดนะ โอ้ คนละเรื่องกับครั้งก่อนที่ผมเคยมาเลยนะ โอ้โห นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ เงียบเหงา นี่ นี่ครับ ที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับนี่ด้านหลังผมคนเงียบมากเลยนะครับไม่มีคนมาแล้วก็มีหลายร้านปิดนะครับ ก็โควิดเนาะไม่รู้จะทำยังไงผมก็ช่วยโปรโมทนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับอยากให้มาเที่ยวกระบี่กันเยอะๆนะครับที่กระบี่มีที่เที่ยวหลายที่มากเลยนะครับ มาช่วย ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่นี่หน่อยนะฮะนี่ด้านหลังผมเงียบจริงๆนะครับ โอ้โหไม่มีคนเดินเลยนะครับแต่มีเซเว่นนะครับ นี่ ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะ เดี๋ยวประมาณสองสามทุ่มอาจจะมีคนมาเดินก็ได้นะครับ แต่เซเว่นยังเปิดอยู่นะครับนี่ เซเว่นน่าจะขายดีแหละ ครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินข้าวนะครับเพราะว่าผมหิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยนะไปดูกันนะครับว่าที่นี่เขาขายอะไรบ้างนะครับไปดูอาหาร local ที่นี่นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะฮะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ น่าจะเป็นร้านเดียวที่เปิดณตอนนี้นะครับเพราะว่าเงียบเหงามากเลยครับที่กระบี่เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะครับ อยู่ตรงสามแยก อ่าวนางอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ครับโหร้านใหญ่มากเลยอ่ะ นี่มีสั่งอาหารด้วยนะ นี่ครับร้านโรตีน้ำแกง นี่ดูบรรยากาศก่อน นี่ นี่ฮะ โรตีทูน่าฮาลาลดู ดูบรรยากาศ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูเมนูนะครับว่าเขามีขายอะไรบ้างนะครับ โอ้ยหน้าหน้า บรรยากาศโอเคอยู่นะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ร้านใช่ป่ะแล้วก็ตรงนี้มันเป็นสามแยกนะครับบรรยากาศวิวโอเคเลย นี่ ก็มี ก็ไม่เงียบเหงานะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโซนร้านอาหาร ชื่อว่าร้านน้ำชาโรตีทูน่าฮาลาลฟู้ดไทยฟู้ดนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับกะ กะเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย อ๋อผมเวียนหาร้านตั้งนานมาเจออยู่ร้านนี้โชคดีมากเลย <laughs> นี่นะครับทุกคนครับผมได้สั่งอาหารแล้วนะครับหลายเมนูมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาหารหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับจะอร่อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมชิมให้ทุกคนดูเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมหิวมากเลยนะ เพราะไม่ได้กินข้าวแบบ ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ เออเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนแล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนดูนะ นี่ฮะพี่ออฟนะครับ เขาก็อ่าเป็นพี่ร่วมงานของผมนะ นี่ฮะพี่ออฟจะชิม
ชิมได้ไหม
จะชิมมาม่าผัดขี้เมานะครับ จัดเลยพี่
อืม
อร่อยไหมพี่ เข้มข้นปะ
รสชาติเข้มข้นมาก
นี่ นี่คนกรุงเทพนะครับ โอ้โห ผีหิวมาเจออันนี้ก็คือสลบเลยนะครับ
โอ้ยน่ากินมากเลย
นี่ฮะ เยอะมาก น่ากินด้วยนะครับ
ไข่ไง
ผัด แกงเขียวหวาน ข้าวเปล่านี่
ขาดไข่ดาวไปนะ
ใช่นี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 ่ เดี๋ยวผม กินดูนะครับ
นี่โรตีน้ำแกงนะ
นี่โรตีน้ำแกงนะครับโอ้น้ำแกงเข้มข้นมากเลยอะ
ใช่ค่ะ อันนี้มัตตบะค่ะ
มัตตบะนะครับอ๋อ วางเลยครับวางเลยครับ มีมีน้ำผมอันนึงนะ
น้ำอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะยังเหลือแก้วหนึ่งนะ
โอเคครับนี่ครับ
โอ้
มาตบะเยอะมากนี่ดูกับข้าวของเรา
ได้ละถ่ายรูปอ่ะ
โอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างดูดิ โอ้โหแบบเครื่องเทศเน้นๆนะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมจะชิมเลยนะฮะนี่ ชิมนี้เลยอันนี้เลยแกงเขียวหวานนะครับของโปรดของผมเลยนะครับนี่ผมชิมนะครับ อือหือ รสชาติกลมกล่อมมาก จัดจ้านเผ็ดถึงพริกถึงขิง อร่อยครับ อืม อร่อยจริง ดูดิ นี่ อืม สุโกยสุโกย แล้วก็ซุป อืม นี่คือโรตีธรรมดานะครับ โรตีน้ำแกงนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงฮะ นี่ ชุดนี้เลย นี่ นี่ ดูดิ ก็เราก็เอามาใส่กับน้ำแกงนะครับ คลุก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 แล้วก็เอามากินนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะกินนะครับ นี่ครับ โรตีน้ำแกงนะครับ เอาเข้าปาก อือหือ อืม กรอบดีฮะโรตี อืม ก็กินได้นะครับ อร่อย confirm นี่นะครับ นี่คือโรตีมัตตบะนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห จุซี่มากนะครับ นี่ juicy juicy จริงๆนะ แล้วก็เราก็เอามากินกับอันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอาจาดนะครับ อาจาดประมาณคือสลัดอะสลัด เออ สลัดอาจาด นี่ฮะ ชุดนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะกินนะครับ โรตีมัตตบะ อืมหืออร่อย อร่อย แล้วก็มีน้ำด้วยนะ โกโก้ โกโก้เย็น โอ้โห ทุกอย่างโอเคหมด อาหารโอเคมาก แล้วก็ร้านนี้เขามีคนละครึ่งนะ นี่แหละจุดเด่นของเขา ครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ